สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาฟินนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
อ่ะครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเอานกที่ฝากยันอีทไว้นะครับผมมื้อนี้ก็สิกลับ นะครับกลับหนองบัวลำพูนะครับผมก็สิเอาตัวที่ได้อยู่บ้านหนองแว้งนะครับตัวที่ต่อดินได้ตัวแรก ตัวที่บาฟี่แลนออกจาก <laughs> ป่า ป่าอ้อยละครับนะตัวเป็นตัวแรกนะครับอาจารย์อีทว่า ขันคู่แล้วนะครับ ขันคู่แล้วไล่มูว่าสันอยู่ในนี้
ตัวใหญ่กว่าเขาเลยครับ
นะครับผม ตัวใหญ่ก็มูเขาเนาะ
ใหญ่กว่าหมูเลยครับ
อ่าแล้วก็อีกตัวนึงนะครับตัวที่ได้อยู่บ้านดอนแก้วนะครับตัวนั่นก็ขันคู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าอาจารย์อีทว่าบ่มีเวลาเลี้ยงนะครับก็เลยเอามาใส่กรงร่วมไว้
ไม่มีเวลาข้าวครับ
กับ กับนกอีกตัวนึงที่อาจารย์อีทไปต่อได้นะครับเพิ่นว่าสงสัยว่าสิเป็นนกแม่นะครับก็เลยว่าสิจับมาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะมือนี้นะครับผม แล้วก็ตัวที่ได้อยู่บ้านดอนแก้วนั่นสิเอาไปให้ตาว่านะครับ อาจารย์ว่านะครับเพราะว่าให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่นว่าเพิ่นต่อนกยากเพิ่นบ่มีเวลาไปนะครับ เพิ่นบ่ได้ไปต่อนกก็เลยได้ นะครับผมก็เลยสิได้เอาไปให้เพิ่นนะครับให้เพิ่นเฮ็ด ตุ่มมัน นกขุมให้พี่น้อง บ่มีเลี้ยงหรอกครับแต่ว่าอยากเอาไปไว้ซื่อๆนะครับผมอยากให้เพิ่นซื่อๆนะครับคันสิให้เพิ่นเอานกไปให้เพิ่นซื่อๆเพิ่นก็สิจังไดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิ เอาเอานกมาให้กูเพิ่นว่าเอาก็เลยสิเอานกมาให้เพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดตุ่มให้ครับ นะครับก็สิเอาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็สิเป็นตัวบ้านดอนแก้วนะครับเพราะว่าเพิ่นมักนกบ่อนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
ดอนแก้วมา
โอเคอาจารย์อีกกำลังสิจับให้นะพี่น้องเนาะ
เสียดอนแก้ว
อ่ะเดี๋ยวเฮาเฮามาเบิ่งน้ำกันนะครับเสี้ยนดอนแก้วเพิ่นก็เล่นนกดอนแก้วครับพี่น้องครับ
ดอนแก้วไม่เล่นไหนเลยครับเล่นแต่ดอนแก้วอย่างเดียว
ครับ เกาะกลางน้ำนะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวอาจารย์อีจับมาเบิ่งแล้วก็เฮามาเบิ่งน้ำกันนะครับตัวผู้ตัวแม่ต่างกันจังใดนะพี่น้องเนาะ อ่ะครับผมอาจารย์อีก็จับออกมาให้แล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับตัวนี้กับตัวผู้นะครับตัวนี้ นะครับ ผมเอาไปให้อาจารย์ว่านะครับตัวนี้นะครับให้ตาว่านะครับผม เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งกันขออนุญาตนะครับตัวนี้นะครับอาจารย์อีทว่าตัวแม่นะครับ โอเคอ่ะพี่ จับปีกก่อนโอเคครับอ่ะเอามาเบิ่งรายละเอียดกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวผู้ตัวแม่นะครับอันนี้เพิ่นว่าตัวแม่นะครับเพิ่นใส่ปลอกขาไว้เพราะว่าในกรงเห็นมันขันเอ้ยมันไข่ใช่ไหมพี่
ใช่
นี่นะครับตัวแม่ของแท้นะครับมันไข่แล้ว เบิ่งนิ้วครับ นิ้วนะพี่น้องเนาะนิ้วมันก็น้อยนะครับ นิ้วน้อย สะพายตานะครับ ลอดตาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลอดตานะครับลอดไตตา ปากก็น้อยโค้งสางก็น้อยก็เขานะครับ โค้งสางตัวนี้น้อยก็เขานะครับอ่ะเอามาเปรียบเทียบกันอ่ะสำหรับตัวนี้บัดนี้นะครับตัวนี้ เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าเพิ่นเห็นมันผสมกันนะครับ ตัวนี้นะครับปอกขาเหลืองกับปอกขาแดง นิ้วมันเอามาใกล้ๆกันเลยพี่นี่นะครับเห็นไหมครับแต่แข้งแต่ขามันกับใหญ่พิษกันนะพี่น้องเนาะ
นิ้วจะ
นี่นะครับ ใหญ่พิษกันนะครับ นิ้วกับอวบอูมนะครับอวบ นี่นะครับมันเป็นขึ้นหนอนนี่ครับ ที่ตีนมันนะพี่น้องเนาะเงานะครับ เล็บกับเงานะครับ นกแม่สิเป็นลักษณะนี้อ่ะเบิ่งสะพายเข้าครับ ลอดตาคือกันเพราะว่าตัวนี้บาฟินคิดว่าน่าจะเป็นนกริ้วนะครับ แต่ว่าสีริ้วหอยหรือริ้วตันบ่หูเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้ยินอยู่ป่านก็ว่ามันนกริ้วนะครับเสียงน้อยนะครับ
ตัวใหญ่
อ่ะเขาเบิ่งเสียงเบิ่งจมูกมัน นะครับ
ตัวใหญ่ครับ
เป็นนกเสียงหน่อยแต่ว่าตัวใหญ่นะครับ
แต่ตัวน้อย
ตัวใหญ่ขากะ ใหญ่นะครับ ขาใหญ่เลยครับนกตัวนี้ ขาใหญ่ดีครับผม อ่ะ มีอย่างอื่นไหมพี่ความแตกต่าง นอกจากรูปร่าง
ล่างมันล่างล่างมันจะเล็กกว่า
ลักษณะ อ่ะมันก็สีสั่นกว่านะพี่น้องเนาะตัวมันสั่นกว่านะครับแล้วก็น้อยกว่านะพี่น้องเนาะ
กว่า
อันนี้ใหญ่นะครับกำมะหุ่มครับตัวนี้
เล็บก็จะเหมือนกับ
อ่ะ
คนเรานะ
เล็บใหญ่เนาะตัวนี้เล็บใหญ่เนาะ
งามงาม เล็บผู้สาวงามงามกับ
อันนี้นิ้วนะครับ
เล็บนิ้ว
นิ้วนกแม่กับสีสลอยอย่างสีนะพี่น้องเนาะนี่นะครับ
อืม
ให้เบิ่งกันชัดเจนนะพี่น้องเนาะ นะครับผม เบิ่งชัดเจนอ่า ลายข้อหัวเหอนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตะเกียบดากเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ห้างนะครับ
เอาชัวร์เลย
ตัวนี้ห้างน้อย
ชัวร์เลยห่าง
อ่ะ ตัวนี้ห้างแล้วก็น้อยนะครับมันสิน้อยๆนะครับเป็นเป็นน้อยๆแล้วก็ห้างแต่ว่าบ่ห้างหลายนะครับแต่ว่าใครเรียบตัวนี้นะครับ
ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้จะที
เพื่อนนี่จอดติดนะครับ
จอดเลยครับจอด ชัวร์ๆแล้วก็จอดอย่างเดียว
อ่ะจอดกันนะครับจอดนั่นสิแล้วก็เป็นตัวยาวๆนะพี่น้องเนาะ
จับมันขนาดนั้นตัวหลุด
ยาวๆนะครับ โอ
ตัวหลุด้ ตัวใหญ่ครับอุ้ม
ตัวใหญ่เนาะ
นี่ครับ
อ่าหางกะยาวนะครับ หางกะยาวหางนกแม่สิบ่บ่ยาวปานใดนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับเปรียบเทียบหางกันเห็นชัดๆนะครับเห็นไหมพี่น้อง นี่แหละครับ ติดกันนะครับ โอเคครับผมกสิประมาณนี้นะครับรายละเอียดนกผู้นกแม่เนาะสีนี่ไม่เกี่ยวนะพี่เนาะสี
สีไม่น่าเกี่ยว
อ่ะตัวนี้สิเป็นนกแดงนะครับตัวผู้นกแดงก็มีนะครับตัวนั้นสิเป็นมนๆจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ
สีไม่น่า จะเกี่ยวกับนิ้ว
นี่ตะเกียบกับนิ้วแหละครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
ตัว ตัวกด
แล้วก็กะโหลกนะครับกะโหลกนกแม่นี่สิเป็น คือคือคนผู้หญิงอ่ะแหละครับมันก็สีน้อยกว่าตัวผู้เนาะ
น้อย น้อย
นี่นะครับ
น้อย
นี่
หัวน้อยๆเหรอ
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อ่ะแล้วก็มีนะครับ มีลายข้ามนะพี่น้องเนาะเอ้ยเขาเอิ้นยังก็ลายเสียนซอนะครับเสียนซอมันสีหลายนี่นะครับ
ใช่ใช่ตัวเมียเส้นตัวจะลาย
อ่าตัวเมียมันสิมีเสียนซอนะครับส่วนหลายนะพี่น้องเนาะ
หลุดก็เลย
เออ
นี่ครับ หลีดเลย
ส่วนหลายสิมีเสียนสอ ที่เขาเห็นนะพี่น้องเนาะ อ่ะกะความแตกต่างอาจจะมีประมาณนี้ให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันนะครับผม ตัวนี้เข้ามายังไงพี่เข้ามาแล้วเหยียบเลย
ตัวเมียนี่มันจะเข้ามันจะไม่คูนะครับมันจะแอบมาเงียบ
อ่า มาเงียบๆนะครับ
เงียบจะไม่คูเราสังเกตได้ตั้งแต่แรกแล้วครับ
นก นกต่อเราเล่น
นกต่อเราจะเล่นแต่ว่าตัวเมียนี่จะเข้ามาแบบนิ่งๆไม่เถียงเถียงก็เถียงคำเดียวแค่นั้นแหละแต่ว่าอันนี้มาของผมนี่จะไม่เถียงเลยครับเข้ามาแล้วก็
เล่น อ่ะ อ่า
เข้ามาก็เฝ้าแล้วก็เย็นครับ
ครับคันเป็นตัวผู้นี่มันสิสู้ครับ
แต่จะเป็น
เพราะว่ากะตามที่พี่น้องเขาได้ยินเนาะตัวนี้มันมามันมันเหียกก่อนนะครับที่อยู่ขางต้นที่บาฟินนางหลีอยู่นะครับในในป่าอ้อย มันเขามาเหียกเขามาเหียกเขามาคู่สู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านกแม่นี่สิเขาส่วนหลายสิเขาเข้าเงียบใช่ไหมพี่
เข้าเงียบเข้าก็สู้คูแค่สามคำแค่นั้นแหละ
อ่า
สามคำ
อ่าแล้วก็
สี่คำแล้วก็จะ นิ่งละ
อ่าแล้วก็อ่า ระวังระยะทางการคู่ของมันเนาะพี่น้องเนาะกับมันสั่น คู่สั้นๆเนี่ยพี่
ใช่
คู่แค่ไม่กี่คำก็หยุดเลย
ใช่
อ่านี่นะครับ
คำสี่คำแค่นั้นแหละ
ขันนกผูนี่มามันสิคู่เง่านะครับขันบ่ถือขึ้นหรือเหยียบพะเนียดก่อนมันสิคู่เง่าๆเลย
ตัวผู้คูยาว
หรือว่านกแม่นี่สิเขามาจับเฝ้าซะก่อนนะครับ
แต่
แต่ว่านกผูตัวใดที่บินตึ๊บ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 เขามาเหยียบเลยก็มีครับแต่ว่าซุ่มนั่นหวง
แต่ว่า มันก็เป็นที่อันนั้นด้วยล่ะอ่าช่วงช่วงช่วงที่มันอ่าผสมพันธุ์
ช่วงช่วงอ่า ครับช่วงมันคึกบ่คึกนะพี่น้องเนาะ
จัด
นะครับผมอ่ะก็ให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งแหละครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะนกแม่นี่ขาแดงนะครับขาแดงจะลอยออกเหลืองๆนะครับ นกผูนี่มันสีขามันสีมนๆขาวๆใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับผม เต็มๆนะครับส่วนไรที่บอกว่าบาฟินบอกว่าเบิ้งท้องแข็งมันคือหม่องนี้นะพี่น้องเนาะนี่นะครับหม่อง นะครับที่บาฟินสังเกตเนาะท้องแข็งมันสีเต็มๆนะครับหม่องนี้ แต่ว่านกแม่ครับอ่ะเข้ามาเบิ้ง นี่นะครับท้องแข็งมันสีดุบ นี่นะพี่น้องเห็นบ่นี่มันสีลุบนะครับ อ่านี่ห้องคือกันนะครับ
ห้องกันครับ
นกแม่กับห้องนะครับอุ๊กอุ๊กคือกันแต่ว่าไข่แล้วตัวนี้
ผมกัน อ่าผมผมก็เป็นตัวผู้
นะครับผม อ่า
เพราะว่าผมจับดูตะเกียบห่างแต่แข็ง
อ่า
แต่ผมก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วว่า มัน มันห่างนี่ผมก็ให้ไปแปดสิบแล้วเจ็ดสิบแปดสิบแล้วว่าเป็นตัวเมียแน่นอน
อ่า ครับผมอ่า
แต่ก็เคยมี
ห่างก็ตัวผู้ก็มี
ห่างตัวผู้ก็มี
อ่า
อยู่กับผมห้าปีก็เป็นนกต่อผมอะแต่มันตายไปแล้ว
อ่า ครับนี่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้นะครับนี่มันมัน
ไปหมดแล้ว
คือตะเกียบมันนั่นแข็งอยู่ครับมันมันหันน้อยพี่น้องมันจะน้อยๆแหลมๆคือยังปลายปากกานี่ครับ
แต่ปกติมันจะ มันมันห่าง
ถ้าตัวผู้มันจะหนานะ
เออตัวผู้มันก็
เออ ตัวผู้ห่างแต่มันหนา
ห่างหนาแต่มันก็ไม่ห่างถึงขนาดนี้
ครับอันนี้มันห่างล้มนิ้วพี่ละครับล้มเขานิ้วเลย
ใช่
นะครับ
เข้าเงียบนี่แหละปัญหาคือใช่แน่นอน
อ่า ครับเขาเงียบเข้ากับสันนิษฐานไปเลยนะพี่น้องเนาะสันนิษฐานไปสักก่อนนะครับผมอ่ะโอเคครับผมมือนี่ก็ได้ความรู้นะครับจากอาจารย์อีทนะครับผม
ใช่ฟันธงไปเลย
กาฝากพี่ฝากน้องเฮาที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามนะครับ อ่าบาฟินทางช่องครูแหม่มฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะบัดยามบาฟินมีคลิปดีๆมีความรู้จังซี่กะพี่น้องเฮาก็สิได้เห็นนำกันเห็นพร้อมกันนะครับผม อ่ามื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอาจารย์อีทสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีครับ